ค่ะเพื่อนทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในช่องเมทาวีเลิฟค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำมาม่า ธรรมดากลายเป็นมาม่าเกาหลีกันนะคะโอเค ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตามมานะ อย่างแรกเราก็จะต้องมีน้ำนะคะ ใส่ชามใบใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรากินมาม่าเกาหลีเราจะใช้ชามใบใหญ่นะคะ เรามาแกะกันเลยนะคะ แต่เราต้องถ้าเราเนี่ยใช้เตาไม่ได้นะคะ เราก็ต้องใช้ไมโครเวฟแทนนะคะ เราก็ใส่มาม่าตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ เป็นเหมือนมาม่าเกาหลีก็เอาอันนี้ออกนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปด้วยนะคะ
เอาเข้าตู้เลย
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมา อุ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะมาเวฟกันก่อนนะคะ เราว่าเราต้องเติมน้ำอีกนะคะ
น้ำอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้อง
ใช่
น้ำแบบเปล่าๆ
แต่ว่าแนะนำว่าห้ามเป็นน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าน้ำเย็นมันจะอยู่ในน้ำแล้วมันจะยากนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เพื่อกันน้ำกระเด็นนะคะ ให้ปิดฝาไว้ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดอย่างนี้นะคะ ให้ไฟนะคะร้อนระอุถึงขีดสุดนะคะ แล้วก็เปิดเป็นแค่1 นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราเอาไฟร้อนนะคะ ระหว่างรอเราจะเต้นค่ะ <laughs> นี่นะคะ เรากำลังจะเวฟมันอยู่นะคะ มันก็แบบ กลิ่นมันไม่ค่อยมีอะแต่ความจริงมันจะมีกลิ่นใช่ปะใช่ปะใช่ปะ โอเคนะคะ ครบแล้วค่ะ มาเอาออกกันเลย โอ้ยร้อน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 เดี๋ยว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  โอ้ยร้อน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 โอ้ยแบบ ร้อนมากค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ส้อมอีกหนึ่งอันนะคะ มาทำให้มันแตกออกนะคะ แบบนี้ มันก็จะยังแข็งๆอยู่นะ อันนี้ถ้ายังเด็กเกินไปแล้วมาทำนะคะ ให้พ่อแม่มาดูด้วยนะคะเราว่ามันน่าจะยังไม่ค่อยไอ้นั่นสักเท่าไหร่นะคะ เราว่าเราควรจะเอาเวฟอีกรอบหนึ่งนะคะ
เวฟอีกกี่นาที
เวฟอีกแค่ครึ่งนาทีนะคะ คือ30 วินาทีเท่านั้นนะคะ แค่ติดเดียวนะคะ นี่นะคะเอาแค่นี้พอนะคะ นี่ตามนี้นะคะ มันก็จะเป็นวิใช่ไหม นี่ตามนี้นะคะ ระหว่างการรอเราก็ต้องรอการใช้เวลาแค่เป็นวิแต่นานมาก สวัสดีฉันชื่อมินรี่ แต่ว่าฉันชื่อบิลลี่ วันนี้ ฉันก็จะพาเพื่อนทุกคนไปกินมาม่าเกาหลีแบบทำเอง ฉันไม่เชื่อหรอกไหนลองไปดูสิ ตามมาตามมา นี่ไงเรากำลังเวฟอยู่ รอสักแป๊บนะคะ ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ โอ้ my god อุ๊ยร้อนร้อนก็เดิมจริงว่ะ โอเค นี่ค่ะ โอ้ my god
คลิปนี้นานไปขออภัยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันทำ
หูหอม
หอมว่ะ หอมมากเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครที่มาตอนนี้มันหอมมาก
ถ้าใครดูตอนดึก
ต่อไปค่ะ
น้ำออกนะคะ เอาน้ำออก
ต่อไปเราจะเอาน้ำออกนะคะ โดยใช้ตัวนี้มันเรียกว่าอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะคะ
ตะแกรง
ไม่ใช่ตะแกรงหรอก
ตะแกรง
เราก็ตักเส้นเนี่ยค่ะ
โอ้ตักกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวตักเสร็จมาดูกัน
ก็ตอนนี้นะคะเราได้ตักเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาน้ำออกเลยนะคะ นี่
เสด็จน้ำ
ให้น้ำสะเด็ดไปเลยนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะต้องใช้ชามใบนี้แหละค่ะ จะได้ไม่เปลืองนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เทน้ำทิ้งเลยนะคะ เราเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในตรงนี้นะคะ นี่แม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 ่ จากนั้นนะคะเราก็ โอ้ น้ำ จากนั้นใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะคะ เพราะว่าเราจะทำ
<laughs> ผ้าอะไรอ่ะ
อันนี้มันผ้าเช็ดชาม เวลาชามเปียก คนละอันกับผ้าเช็ดโต๊ะนั้น
ชูผ้าคีริ้ว ไม่ใช่หยิบผิดละ
จากนั้นนะคะเราก็ใส่มาม่าเนี้ยนะคะ ลงไปค่ะอุ้ยเหมือนมาม่าจริงๆเลยนะคะ
เอาก็มาม่าดิ
แบบ <laughs> เหมือนแบบเป็นมาม่านั่นไง มาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลี
โอเค ต่อไปเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ เราก็ใส่จากเริ่มแรกนะคะเป็นน้ำมันค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เราจะไม่ตัดนะคะ เราจะฉีกเลยนะคะ นี่
อารมณ์เหมือนมาม่าเกาหลี
ใช่ เพราะว่าเราจะต้องใส่พริกอีก
เท
ใส่น้ำตาล ใส่อะไร แล้วก็ชิมก่อนที่เราจะมากินกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่ตัวนี้กันค่ะ เป็นพริกของเขานะ เราก็ใส่ไปนะคะ เยอะๆเลย เพราะว่าเราจะมากินมาม่าเกาหลีกัน สวัสดีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำตาลกันนะคะ เดี๋ยวเราขอชิมก่อนนะคะ เราชิมแล้วนะคะ แต่ว่ามันเปรี้ยวไปนิดหน่อยนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำตาลอะ
แบบ
ใช่ปะ โอ้ยมันต้องเติมเยอะๆนิดนึงอะเพราะว่า
มันแสบอ่ะ
ใช่ เพราะมันเป็นพริกไง
พอแล้ว
อีกหน่อยก็ได้
ติดฟันเนี่ย อะไร เค็มๆเนี่ย
คนก่อนนะคะ เราใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ จะได้หวานๆนะคะ พอดีค่ะ พอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ นี่นะคะเจ้าของชาแนลกินนะคะ เป็นไงคะ พอดีปะ
ไม่เปรี้ยวเหมือนตอนแรก
ใช่ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลนะคะนิดหน่อยนะ คะ
ที่เราใส่ชุดนักเรียนคือเราไป ฟังผลสอบ ไปเอาใบเกรดอุ้ย <laughs> นะ
ช่วงกินกันเถอะ
ช่วงกินกันเถอะนะคะ ก็ตั้งไว้แล้วเนาะ
ช่วงเรานะคะ ชื่อว่าช่วง
กินกันเถอะ
กินกันเถอะ นี่นะคะเป็นผลไม้ที่เราจะกินด้วยนะคะ กันเผ็ดนะคะ นี่ของเราก็มีบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่แล้วก็กีวีนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย
อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะคะ
ก็ ใช่ค่ะ
อาตาเรา